สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ไอเดีย DIY ทำเองได้ง่ายๆนะคะ วิดีโอที่แล้วเราสอนถักเปียผมด้านนี้ไปแล้วนะคะ ส่วนด้านนี้ก็สอนไปแล้วเหมือนกันในวิดีโอมาเล่นกันเถอะกับของเล่นเด็กนะคะ ดังนั้นวันนี้เราเลยจะมาสอนถักเปียแบบไหนกัน โดยสิ่งที่เราจะต้องใช้ก็คือไหมพรมสองสีนะคะ พร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลย อันนี้เราใช้สีเหลืองกับสีม่วงนะคะ แล้วก็กรรไกรด้วย ขั้นแรกเราจะตัดไหมพรมให้ได้ความยาวประมาณหนึ่งเมตรค่ะ แล้วเราก็จะมาพับครึ่งแบบนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย แล้วเราก็จะแบ่งผมด้านบนขึ้นไป แล้วก็จะจับช่อผมเล็กๆขึ้นมาแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ไหมพรมมาผูกปมด้านบนสุดนะคะ โอเค อันนี้ได้แล้วค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มจะขอรวบผมด้านหลังก่อน เพราะว่าจะได้ทำง่ายขึ้นนะคะ อันนี้เราจะแบ่งสีไหมออก โดยจะให้สีม่วงไปอยู่กับสีม่วง สีเหลืองไปอยู่กับสีเหลืองนะคะ แล้วเราก็จะรวมช่อผมกับสีเหลืองเข้าด้วยกัน เราจะใช้สีม่วงมัดเป็นปมแบบนี้นะคะ แล้วก็รูดขึ้นไป ทำเหมือนเดิมแบบนี้สิบครั้งค่ะ ตรงนี้มัดไปแล้วสิบครั้งนะคะ ต่อไปเราจะสลับสีเป็นสีเหลือง ก็คือจะย้ายช่อผมไปอยู่กับสีม่วง แล้วใช้สีเหลืองพันแทนค่ะ ทำแบบนี้เหมือนกันนะคะสิบครั้งค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะสลับเป็นสีม่วง ทำสิบครั้งเหมือนเดิม อันนี้ถ้าดูดีๆก็เริ่มเห็นเป็นลายแล้วนะคะ ใช้ทำให้ง่ายก็คือใช้แค่สองนิ้วช่วยพันรอบแบบนี้แล้วก็ปึ๊บโอเค ได้แล้ว วิธีทำไม่ยากใช่ไหมคะ อันนี้ก็สุดแล้วค่ะ เส้นสีม่วงเรายาวไม่พอนะคะ ก็เลยถักได้ไม่หมด ส่วนตัวใช้ขนาดความยาวประมาณหนึ่งเมตร แต่ก็อย่างที่เห็นค่ะว่ามันไม่พอจริงๆ สำหรับเพื่อนๆที่จะลองทำอาจจะต้องแบ่งให้ยาวกว่านี้นะคะ อันนี้เราถักผมได้ไม่หมด เราก็เลยจะ มามัดเป็นปมแทนแล้วกัน เสียดายเหมือนกันที่ว่าถักได้ไม่หมด เพราะว่าถ้าถัก ได้หมดเนี่ย คงจะออกมาสวยมากกว่านี้นะคะ เสียดายจัง แต่ว่าก็นะ ไม่เป็นไร ได้เท่านี้ก็ได้ มัดเป็นปมแล้วกัน นี่นะคะ เปลี่ยนใหม่ที่เราทำกันเมื่อสักครู่นี้ ถ้าเราจะเอาไปรวบไว้กับผมด้านหลัง ก็จะออกมาสวยเหมือนกันแหละ แต่ว่าใครจะ ไว้แบบนี้ก็ได้นะคะ นี่ก็คือเหตุผลที่เราแบ่งผมช่อด้านบนไว้เพื่อว่า ไม่เห็นว่าเราเริ่มถักตั้งแต่ตรงไหน เห็นไหมคะ เปียนี้จะค่อนข้างแข็งนะคะ เวลาแกะให้เพื่อนหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ช่วยแกะจะดีกว่า หรือใครจะใช้กรรไกรตัดด้านบนตรงนี้ ก็ได้แล้วค่อยๆแกะลายออก ก็ได้ค่ะ แต่ว่าตอนตัดอาจจะลำบากนิดนึงเพราะว่าเชื่อว่าคงตัดโดนผมแน่ๆเลยนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเล็งกันดีๆค่ะ หรือใครจะเลาะจากด้านล่างขึ้นด้านบนก็ได้ เอาเป็นว่าตามสะดวก อาจจะลองทำกับบาร์บี้ดูก่อนก็ได้นะคะ เผื่อว่าไม่ชอบเนาะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับไอเดีย DIY วันนี้ เป็นไงบ้างคะ ชอบไอเดียวันนี้กันหรือเปล่าเอ่ย สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ด้านล่างนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ เพื่อติดตามคลิปวิดีโอต่อไปของเราด้วย สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมค่ะ